เอา
ต้องถามว่าวัคซีนอะไร
เริ่มเลยนะ เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะวันนี้มาเป็นเกียรติร่วมงาน 5 ปีไอคอนสยามเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะรู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
เออได้ไง
ลูกค้ารายใหญ่ของ
เออ
ไอคอนสยาม
เห็นไหมล่ะเอาเข้าจริงแล้วก็
ผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับ
อืม
จริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะ5 ปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่6อะไรเงี้ยเรายังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาไอคอนสยามยังรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่
พีพีเราลง
เออ
ก็เล่นใหญ่มากๆครับงานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นไปแล้วว่าเออเล่นใหญ่จริงๆแล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไง
ใหญ่มาก
ใหญ่ยังไง
ดูชุดก็รู้
รู้ชุดก็รู้ชุดคนก็รู้
ดูชุดก็รู้
ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย
ชุดพีก็รู้
สบายสบาย
สบายๆครับผมก็ดีใจครับที่ไอคอนสยามเดินทางมาถึง
เออ
5 ปีแล้วนะครับก็ขอให้ห้างไอคอนสยามเนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอด
อืม อืม มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงที่นี่ให้ได้
ใช่ครับ ก็จริงๆแบบนอกจากแบบเหมือนจริงๆมันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริงๆแบบทางแบบ
เราก็ไม่ได้เหมือน ประเด็นคือเราก็ไม่ได้ไง
อ่า
มีรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมาด้วย
อ่ะฝากหน่อยฮะ5 ปีสำหรับไอคอนสยาม
ครับก็ฝากไอคอนสยามไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบ 5 ปีแล้วยังไงผมว่าปีที่ 6 7 8 9 10 ไอคอนสยามก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของ
เออ
กรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของไอคอนสยามและการพัฒนาของไอคอนสยามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไอคอนสยามนะครับผม
ดูที่ อ่า
ก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าโซนต่างๆในห้างของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมา explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วในไอคอนสยามเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากแค่ไหน
อ่าโอเค อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตค่ะยังไงคะลูก
ครับผม
success มาก
ก็ดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ลงไปทำอะไรหลายๆอย่างลงไปพัฒนาตัวเอง
ฮะ
ลงไปทำยังไงลงไปทำยังไง
หลายๆอย่าง
อ่าไง
ลงไปแล้วก็ ทั้งแบบเรื่องของการ
<laughs>
perform การร้องกันอะไรเงี้ย
อืม
perform ยังไง
อ่า อ่า
อะไรแล้ว
เออ
ก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้ เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเงี้ยเราก็ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
อื ม อืม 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 หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดูเป็นไงฮะแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ครับ ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มันพิเศษสมกับ
อืม
การเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมเลยครับผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้ว
อืม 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 อืม
เราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้านไปครับ
เป็นเกสเป็นเกส
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซี
เกสรับเชิญก็คน ติด
นวิวที่เปิดตัวเราสองคน
ซีนวิว
ตัวทีมเบล
เรารู้สึกไงบ้าง
ซีนวิวเหรอฮะ
ที่
อะไรคือซีนวิวอ่ะ
เออ
ซีนวิวมันสูง
เออ
เอ
เเยอะเออ
อ ถ้าพี่คิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่
เออ
เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
เออสะพานจะไม่
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ เออ
แต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับ
อ่า
ซ้อมตอนไหนซ้อม
ซีนนั้น
แบบนั้น
ตอนไหน ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมาพี่ขอฟ้องเลย
อ่ายังไงยังไงเอาพอมาพี่
ฟ้องมาฟ้องมาคอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตอีกนะ
เออ
อ่า
เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ
อ่า
ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
เลยเหรอเลยเหรอฟรีเหรองานนี้
เขาจ่ายไปอะไร
เออ
อ่ะ
อ่า
หรือว่าฟ้อนนั้นคือคำฟ้อนนั้นคือค่าตัวเหรอลูก
เออ
ดีเลยดีเลย
ดีเลยมากดีเลยไม่รู้
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
หรือว่าเขาให้แต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
เออ เออ
เรื่องอะไร
ฟรีก็ได้
พอถ้าวันนั้นพี่พีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาหอมปุ๊บก็จบ
เออ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
อ่า
เราโดนลักขโมยนะพี่เนาะ
ใช่
เออ
ขโมยแบบจูบแรกของหนู
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนที่
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่แล้ว
จังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกัน
เออฮะ
เออตกใจนิด
นี่แหละครับผม
อา
นึง ทำเป็น่ตกใจโถ
เออ
แหม
พี่กินแต่ทำไม
ที่สองไม่มีอ่ะ
อะไรนะฮะ
เอามาที่เราไม่มี
เขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
เออตามที่เราแบบ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
เอาเลยเอาเลย
ถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลยนะ
เดี๋ยวมีหนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้ไอคอนสยามครับ
อ่ะเอาคือ
อ่า
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียงน้ำตา
คือแบบ เอาไปตั้งแต่วันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
อืม
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เออเออวันที่สองร้องไห้หนักกว่าวันแรกนะพี่ว่า
ก็พีพีแหละบิวอะ
เอออืมยังไง
พีพีอะเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
เต้นแต่หลังมาทั้งสองวันที่ร้องไห้ทั้งสองวันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยครับ
เอาจริงเหรอ
มันเดินทุกวันเลยครับผมว่าหมายถึงว่าพอ
เออ
เนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ
อ่าฮะ
คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกัน
อืม
ในบริบทหรือว่าในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไป
อืม
ทัชความรู้สึกเรา
อ่า อืมพี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะ
เข้าไปซับไหม เอาจริงเหรอพี่ร้องก่อนอีกเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
เออ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบ
อืม อืม อืม
อ่ะไหนพูดซิไหนพูดซิ
อ่าอ่าพูดอ่าพูดอ่า
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงนี้หรอก
อ่า
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
อ่าอ่า
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ โอ้7-8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบ
อืม
ขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขา
อืม
อย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
กัน
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
คอนเสิร์ตคู่กัน
บิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูหน้าบิวกิ้นคือมีพิรุธนะเลิกลากนะดูหน้าพี่
อะไรนะ
มีคนเลิกลากมีคนเลิกลาก
พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้า
มีโอกาสคอนเสิร์ต
เออ
ยังมี
คู่กันไหม
คู่กันมีโอกาสไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี่พี
พี่
ตอบดีกว่า
พี่ตัด
พี่พีตอบดีกว่าให้พี่เพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่
อ่าพี่ต้องมาตอนนั้น
ให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
อ่า
เออ
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
แต่พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
อันนี้คอนเสิร์ต
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัว
ปวดหัวอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว
แล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบ3-4 ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
อ่า
ต้องนอนแล้วต้องนอนแล้ว
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
อ่า
อ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าเขาอยากโอ้
ปวดหัว
อะไรนะ
อ่า
ถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม happy จะทำอยู่
อ่า
อ่า
แล้วแล้วก็อยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
อืมอืม
คิดโชว์เวลายังคะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเลย
เดี๋ยวสิเพิ่งชงสิ
เออ
รอพีพีรอพีพีครับ
แต่ถ้า
80 เพลง
แต่
เดี๋ยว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 
กี่วันหนู
แต่ แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
อยู่อ่า
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางแบงค์ไว้ก่อนมาช่วงกลางปี
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะคิวผมมาง่าย
วี
อ่า
พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออเออ
พี่อยากชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบ เขาก็ตั้งใจทำงาน
อ่า
เป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
บิวกินเธอหน้ากล้อง
แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
อ๋อ
จะมีคนดูหรือเปล่าครับ
โอ้
เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
แต่เราไหวไหมถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเด้อเออ
มันก็เกินไปลูก
อ๋อ
เออ
ราชวังราชมัง
จะ
ราชวัง
ราชมัง
ราชวัง
ราชมังราช
ราชมัง
ถ้า
เออ
มังไหวไหม
เป็นราชมังเราจะเดินไหวไหม
ไม่
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
เออ
ที่ไหนก็เดินไหวครับ
อ่
อ่
ผม
า
า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โห
อ่า
ลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
อ่า
เออ
เออเหมือน
แต่ที่สลิงคือเยอะมากเดี๋ยว
นี่ได้สาระกันบ้างไหมครับเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะพีพีนิดนึงคุณ
พีพี
อ่ะขอ
แม่
คือเมื่อวานที่รู้สึกว่าหลายคนก็ยินดีกับเรา
อัปเดตอาการคุณแม่นิดนึงเออกลับบ้านแล้ว
เออ
ครับผม
อืม
คุณนายได้กลับ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวานเลย
เออ ค่ะ ค่ะอืมเอาจริง
อืม เน้นมา
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
ๆอือหือ
ผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็
อ่า
อืม
อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ check up คุณแม่ทุกๆแบบ2 อาทิตย์1 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไป
อืม
ค่ะ
ตามที่คุณหมอสั่งครับผม
อืมเหมือน
อืมเนี่ย
แต่ว่า คุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิด
ค่ะ
อืม
นึงครับแต่
เออ
อืม
ก็ยังด่าหนูได้อยู่
อืม
<laughs> แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำกลับมาใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
อ่ะเหมือนก่อนหน้านี้
ก็คือช่วงนี้เวลาที่ต้องพักฟื้นพักยา
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบ
อ่า
Facebook อะไรพวกนี้ไปด้วยอะไรโซเชียล
อ่า
อ่า
มีเดียอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายมาว่ามันเกิดจากอะไร
อ่า
ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองนี่แหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว
ค่ะ
autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง
อืม
มันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง memory บางอย่างของเขาไปด้วย
ค่ะ อืม เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบเออสบายใจ
สบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ICU สบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมัน
อือหือ
active จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออดีใจมาก
อืม อ่าจำทุกคนในบ้านอืม
จำบิวกินได้ไหมฮะ
อือหือ
ๆจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
อ่ะ
ว้าว ยังบิวกินให้กำลังใจตลอดเวลาเลยไงลูก
อืม
ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้ง คุณแม่เขาแล้วก็ตัวพีพีแล้วก็คุณป๊าป๊าพีพีแล้วก็พี่สาวพีพีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเวลามีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเราก็ช่วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็
อ่าฮะ
อืม
หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไรผมก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่เหมือนกัน
อือหือ ค่ะ อืม
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับเหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงแบบจากคนแบบเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้ยังกินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วย
อ่า อืม อ่า
หาย
อ่าเพื่อหายใจ
อ่าอ่า
ใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อืมแล้วคุณหมอเขาสั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไป
อ่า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  อื
โอเคนะโอเคค่ะ
ม
ขอบคุณครับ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 
อินเสิร์ตในโรง
ทำไมเธอ
สองรอบแล้ว
โอ้ เธอเก่งมากจริงๆกินเธอเก่ง
ขอบคุณมากเลยพี่หนุ่ม
แกอยู่ฝั่งไหนแกอยู่ฝั่งไหน
โอ้จริงเธอเก่งจริง
ไม่เห็นก่อนหนูมั้งเลยอ่ะ
มาเก่งมา
ระวังสายระวังสายระวังสายข้ามข้าม
พี่บิวกิ้นจ๋า
ระวังสายของดาราเดลี่
นี่
อ่ะ
กินถ่ายรูปกล้องนี้กล้องนี
กล้องพี่ก่อนนะลูกนะอ่ะ กล้องพี่ก่อนอ่ะเดี๋ยว
้ โอเค
ไปพาดหน้าไปพาดหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
เสร็จแล้วบอกนะ
ก็ต้องติดหัวที่ยืนถ่ายอยู่
กล้องนี้ด้วยนะลูก โอ้ยกล้องนี้ไม่มีสวยฉ่ำมากกล้องนี้กล้องนี้ลูกกล้องใหญ่กล้องใหญ่ขึ้นจอไอคอนสยามจ้าคุณลูก
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ก่อนค่ะหนึ่งสอง
เสร็จหรือยัง
ตอนนี้บ้าง
เสร็จหรือยัง อ่ะพี่พีบิวกิ้นฝั่งพี่ลูก
พอเปิด
อ่ะพี่พีบิวกิ้นกล้องลายเสือฝั่งนี้ลูกจ๋ามาแล้ว
กองลายเสือ
ต้องไลฟ์สดขาประจำ
หนึ่งสองเลิศมากเลิศมากเออ
อ่ะ พี่ต่อเลยพีพีไปกินลูก อีกทีค่ะลูก โอเคค่ะ
กล้องนี้ก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ
ครับได้ครับ
สักครู่ค่ะ
สักครู่นะคะวิดีโอสักครู่ค่ะ
ทางนี้ต่อนะ
ทางนี้ต่อ ทางนี้ต่อครับ อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะพีพีบิวกิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ ก็รอแป๊บหนึ่ง
อ่ะพีพีบิวกิ้นกล้องพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะมองกล้องวิดีโอลูก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายลูก มันเยอะเกินวันนี้
เออกล้องเยอะ
pan ไปเลย pan ไปเลย pan ไปเลย
โค้ดพีพี
pan เลย pan เลย
นี่ fashionista
นิดนึงนิดหน่อย
ว้าว
พีพีบิวกิ้นขอวิดีโอกล้องนี้หน่อยนะคะ วิดีโอกล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสอง
พี่ลูกรักว้าว
เออแซวกันแซวกันหนักมาก เออ สองคนนี้ก็เล่นกันเลย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกินลูก
มีบอกมือแบบสวยๆให้ดูหน่อยว้าว